ครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Chanal นะครับผมอยู่กับผมแอดมินยุทธนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับเดินทางช่วงนี้ก็ขอให้ระมัดระวังกันด้วยนะครับเนื่องจากฝนตกนะครับผมโอ้พูดยังไม่ทันขาดคำเลยฟ้าร้องแล้วครับแถวที่แอดมินอยู่นะครับก็ขอให้ทุกท่านเดินทางด้วยความระมัดระวังกันแล้วกันนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับผม แอดมินก็มีราคาทุเรียนมาให้เหมือนเดิมนะครับช่วงนี้ไปที่ภาคใต้เลยนะครับภาคใต้ช่วงนี้ก็ออกเยอะอยู่นะครับราคาก็มีมาเรื่อยๆนะครับ ที่หลังสวนนะครับแล้วก็ตลาดมรกตนะครับผมเห็น เอ บี นะครับหนึ่งร้อยสามสิบ บาท สองถึงห้า กิโลกรัมนะครับส่วนเกรด C ก็อยู่ที่ เก้าสิบ นะครับ สองถึงหก กิโลกรัมครับเกรด D ก็อยู่ที่ แปดสิบ ครับ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดเก้า กิโลกรัมนะครับผม ส่วนเบอร์ห้องเย็นก็อยู่ที่ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ นะครับตกไซส์ แปดสิบถึงแปดสิบห้า เล็กดอกก็อยู่ที่ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ นะครับตำหนิโบเค ห้าสิบถึงห้าสิบห้า นะครับผมรวมไปถึงลูแบร์นะครับอยู่ที่ สี่สิบถึงห้าสิบ นะครับเบอร์สุดท้าย ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นะครับผมส่วนก้านยาววันนี้รัวๆมาเลยนะครับ เอ บี อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ ครับราคาจุกๆนิดนึงนะครับผมส่วนเกรด C ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับ ตกไซส์ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ครับแถมมาอีกนิดนึงนะครับชะนีชะนีนะครับผม เอ บี อยู่ที่ ห้าสิบห้า นะครับถึง หกสิบ ตกไซส์ก็อยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบห้า นะครับผมนี่คือราคาทุเรียนนะครับประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับผมก็ได้มานะครับขอบคุณพี่น้องด้วยนะครับผมร่วมด้วยช่วยกันนะครับเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนทุกท่านนะครับผมที่จะทำการค้าขายนะครับเพื่อเป็นแนวทางให้กับทุกท่านนะครับผมหลังสวนมรกตนะครับ ฝากทุกท่านด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามแอดมินนะ <laughs> เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับผมขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพค้าขายร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมวันนี้แอดมินมาสั้นๆสองนาทีหากผิดพลาดประการใดกราบขออภัยด้วยนะครับช่วงนี้ฝนตกนะครับก็ไม่ค่อยเดินทางเท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวให้สภาพดีๆก็เดี๋ยวไปตลาดตามกันไปนะครับฝากทุกท่านด้วยวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับผม